สวัสดีค่ะเด็กๆ 同学们好วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะลูกที่เราซื้อจิ๋วจะมาบูรณาการวันสำคัญทางศาสนากับภาษาจีนกันนะคะ ค่ะ วันสำคัญทางศาสนาภาษาจีนออกเสียงว่า圣日圣日圣日ค่ะ มาไปดูกันนะคะลูก อ่ะ วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาภาษาจีนออกเสียงว่าออกเสียงตามหลักสูตรนะคะเด็กๆ三三宝宝佛佛节节三宝佛节อีกรอบนึงนะคะ三宝佛节三ก็คือสามนั่นเองนะคะ佛ก็คือพระพุทธเจ้าหรือพระเฉยๆก็ได้นะลูก佛พระเจียก็คือวันสำคัญนะคะหรือเทศกาลนั่นเองนะคะลูกอ่า三宝佛节ก็คือวันอาสาฬหบูชา ในวันอาสาฬหบูชาเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เรามาดูคำแรกฝอฝอออกเสียงตามมาซื้อนะคะฝอก็คือพระพุทธนะคะ พระพุทธฝอฝอนะคะลูก ต่อไปค่ะ พระไตรปิฎกหรือพระธรรม พระธรรมภาษาจีนออกเสียงว่า ฝา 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 ต่อไปค่ะลูก พระสงฆ์ภาษาจีนคือเซิงเซิงเซิงอ่า เด็กๆคะสามคำนี้นะคะ ก็คือเกิดเหตุการณ์สำคัญสามอย่างในวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะ อันแรกนะคะก็คือเป็นการที่พระพุทธเจ้านั้นได้ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกในวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะลูก ภาษาจีนก็คือฝอนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือพระธรรม ก็คือเป็นการที่พุทธเจ้านั้นได้ประกาศพระธรรมเป็นครั้งแรกในวันอาสาฬหะเช่นเดียวกันนะคะลูก หลังจากที่พระเจ้านั้นได้ตรัสรู้ธรรมแล้วสองเดือนนะคะ พุทธเจ้าก็เลยประกาศพระพุทธศาสนา แล้วก็แสดงธรรมปฐมเทศนานะคะลูก อีกอันหนึ่งก็คือ เซิง เซิง ก็คือพระสงฆ์นะก็คือเกิดพระสงฆ์รูปแรกนะคะ ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะได้ขอบวชกับพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ วันเข้าพรรษา ภาษาจีนออกเสียงว่า โซ่ เซี่ย เจีย อีกรอบนึงนะคะลูก โซ่ เซี่ย เจีย โซ่ เซี่ย เจีย นะคะ แปลว่าวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ อ่า กิจกรรมวันเข้าพรรษาที่เรามักทำกันก็คือ ตักบาตร ภาษาจีนออกเสียงว่า ใจ เซิง สิง ชั่น อีกรอบนึงนะคะลูก ใจ เซิง สิง ชั่น ใจ เซิง สิง ชั่น นะคะ ก็คือตักบาตรเองนะคะลูก ใจเซิงสิงชั่นนะคะ คำต่อไปค่ะ อ่า เวียนเทียน ภาษาจีนออกเสียงว่า ฉิน จู หลี อีกรอบนึงนะคะ สิน จู หลี ฉิน จู หลี ฉิน จู หลี เด็กๆไปฝึกออกเสียงกันนะคะลูก ค่ะ วันนี้เราซื้อจิ๋วก็ฝากงานนะคะ มีงานอยู่สองใบงาน ฝากให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะลูก อ่า ใบงานนี้ค่ะเด็กๆ ใบงานนี้คือใบงานวัน ซานเป่าฟอเจีย ก็คือใบงานอะไรคะลูก ค่ะ ใบงานวันอาสาฬหบูชานะคะ อ่ะ เด็กๆ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะลูก ซานเป่าฝอเจีย เด็กๆ เวลาเด็กๆทำ เด็กๆอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ท่องคำศัพท์ไปด้วยนะคะ ลูก จะทำให้เราจำได้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งใบงาน ก็คือใบงานนี้ค่ะลูก โซ่เซี่ยเจียก็คือใบงานวันเข้าพรรษานั่นเองนะคะลูกระบายสีเหมือนกันนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีทั้งสองใบงานนี้เสร็จแล้ว เด็กก็ตัดเลยนะคะ ตัดตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็มาพับค่ะลูก พับอ่าพับเหมือนพับพัดนะคะลูกพับพับขึ้นพับลงนะคะ แล้วเด็กก็จะได้ใบแบบนี้ เห็นไหมคะลูก อ่าอันนี้คือใบ โซ่เซี่ยเจียนะคะ วันเข้าพรรษา ส่วนอีกใบหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกเด็กก็ตัดออกมาจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็พับนะคะ เช่นเดียวกันนะคะอ่าเด็กๆก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกเราซื้อฝากไว้สองใบงานนะคะ วันนี้เราซื้อใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย